ที่เรามองเห็นนะคะว่าจากการลักษณะการตกอะไรเงี้ยก็คือเราคิดว่าน่าจะเป็นวัตถุจากนอกโลกที่เข้ามานะคะซึ่งคาดว่าคาดกันว่าน่าจะเป็นดาวตกอะค่ะแต่ว่าครั้งนี้อาจจะขนาดมันใหญ่แล้วก็ทำให้เราเห็นได้ชัดในเวลากลางวัน
อืม
นะคะเวลาเช้าซึ่งเห็นกันประมาณช่วงประมาณแปดโมงสี่สิบใช่ไหมคะที่ที่เห็นค่ะช่วงนั้น
ใช่ ใหญ่นี่มันมันจะใหญ่ขนาดไหนถึงมองเห็นขนาดนั้น
ก็คิดว่าน่าจะใหญ่พอสมควรเพราะว่าเราเห็นทั้งในกรุงเทพเห็นกันทั่วแล้วก็เห็นทางกาญจนบุรีก็เห็นใช่ไหมคะนั่นก็คือเขตรอบๆกรุงเทพเนี่ยเกินเกินสองร้อยกิโลเมตรก็ก็ยังเห็นได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเขาตกมาในแนวเดียวไหมคะเท่าที่เราติดตาม
เมื่อเช้าเนี่ยก็คือทุกทุกคลิปที่